ไทยอาเซนสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนที่หลายคนจับตานั่นคือเรื่องของเครื่องบินขับไล่ F-35 Lightning 2 ที่กองทัพอากาศไทย พยายามจัดหามาประจำการคำถามคือนี่คือฝันที่ใกล้จะเป็นจริงหรือเป็นเพียงความฝันกลางวันกันแน่ และดีลนี้มีความสำคัญอย่างไรต่ออนาคตความมั่นคงของประเทศเราตลอดหลายปีที่ผ่านมาความต้องการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-35 ได้ถูกพูดถึงมา โดยตลอดในกองทัพอากาศไทยยิ่งเมื่อเครื่องบินรบหลักอย่าง F-16 และ F-5 มีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่มาทดแทน จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งแต่ F-35 ไม่ใช่เครื่องบินรบทั่วไปมันคือสุดยอด เทคโนโลยีที่มาพร้อมราคาที่สูงลิ่ว และเงื่อนไขที่ซับซ้อนแล้วทำไมไทยถึงอยากได้มันนักวันนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจกันครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มทำความรู้จัก F-35 Lightning 2 กันก่อนเครื่องบินลำนี้ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันหัวใจสำคัญคือเทคโนโลยี Stealth หรือการล่องหนจากเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากมากในสมรภูมิยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบ sensor fusion ที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทุกตัวบนเครื่องไม่ว่า จะเป็นเรดาร์อินฟราเรดหรือระบบตรวจจับอื่นๆ มารวมไว้ที่หน้าจอเดียว ทำให้ข้อมูลทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบนักบิน จึงเห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดในมุมมองที่ชัดเจนและรวดเร็วเหนือกว่าเครื่องบินรบทั่วไปหลายเท่าตัว F-35 ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆ กองกำลังภาคพื้นดิน และเรือรบได้แบบเรียลไทม์ทำให้เกิด Network Centric Warfare หรือการรบที่เน้นเครือข่ายข้อมูล ซึ่งเป็นหัวใจของการรบในอนาคตมันสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งโจมตีทางอากาศโจมตีภาคพื้นดิน และลาดตระเวนนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลกถึงต้องการมันรวมถึงประเทศไทยที่มองว่านี่คือการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศอย่างก้าวกระโดดทำให้ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคแต่เส้นทางสู่การได้มาซึ่ง F-35 นั้น เต็มไปด้วยความท้าทายหลักๆ ที่เราต้องมองอย่างรอบด้านอย่างแรกเลยคือ งบประมาณ F-35 มีราคาต่อหน่วยสูงมาก แม้ว่าราคาจะลดลงมาจากช่วงแรกๆ แต่ก็ยังจัดเป็นเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลกการจัดหาเครื่องจำนวนหนึ่ง เพื่อทดแทนฝูงบินที่กำลังจะหมดอายุ จะใช้งบประมาณมหาศาล ซึ่งเป็นภาระหนักสำหรับประเทศที่ต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ ด้วยนอกจากราคาตัวเครื่องแล้ว ยังมีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานไม่ว่าจะเป็นค่าฝึกนัก บินค่าบำรุงรักษาค่าอะไหล่ รวมถึงค่าอัปเกรดระบบในอนาคตซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้สูงกว่าเครื่องบินรบทั่วไปมาก และไม่ใช่แค่ตัวเครื่องบิน แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของฐานทัพอากาศให้รองรับเทคโนโลยีเฉพาะของ F-35 ทั้งโรงเก็บระบบซ่อมบำรุง และระบบรักษาความปลอดภัยข้อมูล ซึ่งต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีกไม่น้อยความท้าทายถัดมาคือ เงื่อนไขจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ผลิตและเจ้าของเทคโนโลยี F-35 การจะขายเครื่องบินรบระดับนี้ ให้กับประเทศใดสหรัฐ จะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนทั้งความสัมพันธ์ทางการทูตเสถียรภาพทางการเมือง และขีดความสามารถในการดูแลรักษาเทคโนโลยีลับสุดยอดการส่งออก F-35 จะต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและอาจใช้เวลานาน ที่สำคัญคือเรื่องของการแบ่งปันข้อมูล F-35 เป็นระบบที่ซับซ้อน และมีการเชื่อมโยงข้อมูลสูงการเข้าถึงข้อมูลลับบางอย่างอาจถูกจำกัดไว้ เพื่อความปลอดภัยของเทคโนโลยี ซึ่งอาจเป็นข้อจำกัดสำหรับบางประเทศ แต่ในกรณีของไทยสหรัฐได้ส่งสัญญาณเชิงบวกว่า มีความพร้อมที่จะพิจารณาแม้ว่า จะยังไม่ถึงขั้นอนุมัติอย่างเป็นทางการแต่ก็ถือเป็นความหวังที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากเมื่อโครงการ F-35 ยังไม่แน่นอนแล้วกองทัพอากาศไทยมีทางเลือกอื่น หรือแผนสำรองอย่างไรบ้าง ทางเลือกที่ดูมีความเป็นไปได้ และจับต้องได้มากที่สุดในขณะนี้คือการอัปเกรดฝูงบิน F-16 ของเราที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นมาตรฐาน F-16 Block 70 ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่ทันสมัยไม่แพ้เครื่องบินรบยุค 4 5 การอัปเกรดนี้ จะเพิ่มสมรรถนะของเรดาร์ระบบอาวุธ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ F-16 สามารถใช้งานไปได้อีกนาน และมีขีดความสามารถที่สูงขึ้นมาก ในงบประมาณที่สมเหตุสมผลกล่าวว่า F-35 นอกจากนี้ กองทัพอากาศไทย ยังมีเครื่องบินขับไล่ Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินจากสวีเดนที่เราจัดหามาประจำการอยู่แล้ว การเพิ่มจำนวน Gripen หรือการอัปเกรด Gripen ให้เป็นรุ่น E F ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุด ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะจะช่วยให้เราสามารถรักษาขีดความสามารถทางอากาศได้ โดยไม่ต้องพึ่งพิงเทคโนโลยีจากประเทศเดียวมากเกินไปและ ยังเป็นการต่อยอดจากระบบที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ด้วยไม่ว่าไทยจะได้ F-35 หรือเลือกอัปเกรดฝูงบินที่มีอยู่ผลกระทบต่อประเทศไทย จะเป็นอย่างไรบ้าง หากเราได้ F-35 จริง ๆ นี่จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทหารของไทยอย่างมหาศาล ทำให้เรามีขีดความสามารถในการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งขึ้น และอาจช่วยรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบ้านบางประเทศก็กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่เช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอเมริกาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญของเรามาอย่างยาวนานในทางกลับกันหากเราเลือกอัปเกรด F-16 หรือ Gripen แทนนั่นหมายถึงการที่เรายังคงมีขีดความสามารถทางอากาศที่น่าเชื่อถือ แต่ด้วยงบประมาณ ที่ควบคุมได้มากกว่าทำให้เราสามารถนำเงินไปใช้พัฒนาประเทศในด้านอื่น ๆ หรือลงทุนในเทคโนโลยีการป้องกันประเทศด้านอื่น ๆ ที่จำเป็นได้การตัดสินใจครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องบินรบ แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคง และเศรษฐกิจของชาติ โดยรวมสำหรับมุมมองในอนาคต และสิ่งที่ต้องจับตา นั้นยังมีอีกหลายปัจจัยที่จะมีผลต่อดีลนี้อย่างแรกคือสถานการณ์งบประมาณของประเทศหากเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นการจัดหา F-35 อาจมีโอกาสมากขึ้น 2 คือ การเมืองภายในประเทศ และต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในไทยหรือนโยบายของสหรัฐอาจส่งผลต่อการอนุมัติการขายและ 3 คือ พัฒนาการทางเทคโนโลยี เครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ อาจปรากฏขึ้นหรือเทคโนโลยีของ F-35 อาจมีราคาลดลงอีกในอนาคต ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดสรุปแล้วเรื่องของ F-35 สำหรับกองทัพอากาศไทยนั้น เป็นทั้งความฝันที่ยิ่งใหญ่ และความท้าทายที่ต้องเผชิญมันไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่เป็นการลงทุนในอนาคตของชาติที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งงบประมาณยุทธศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ว่าผลจะออกมาในทิศทางใดสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกสิ่งที่ดีนี่สุดเพื่อความมั่นคง และผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยแล้วคุณล่ะครับคิดว่าประเทศไทยควรจัดหา F-35 หรือควรเลือกทางเลือกอื่น สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารด้านการทหารที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ